สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้ ยพลังงานเยอะ
พลังหน่อยพลังหน่อยที่พวกเราเว้ย
เกมนะเรามีเกมแล้ว
ช่วงนี้ Game Corner อ่า
แล้วช่วงนี้ก็มีเป็นอาจจะเป็นมังงะ corner
เออ
ได้ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
การ์ตูน corner
ดีดีก็เดี๋ยว
การ์ตูน corner
ก็
เปลี่ยนเปลี่ยนในตัวโลโก้เนี่ยจะร้านเนี่ย
โอ้ครับพี่ครับครับ
เป็น Game Corner กับมังงะ
ไปไป เถอะออกไปเลยทั้งนั้น
นั่ง
Corner
นั่งตรงนี้ก็ได้อะ
อ่ะหัวข้อวันนี้คืออะไรครับพี่อาร์มครับ
มังงะหรืออะไรวะ
วันนี้การ์ตูนเราก็มาพูดคุยถึงเกมไปแล้วไงเริ่มต้นอ่านการ์ตูนเรื่องแรกเรื่องอะไร
อืม อืม
อืม
อ่า
เรื่องแรกจริงๆก็ขายหัวล้อแหละแต่ว่าถ้าเอาเป็นแบบมังงะเรื่องแรกอ่ะก็ต้องเป็นดราก้อนบอล
เออ
โอ้ที่จำได้นะครับขุนพลประจันบานอ่ะ
อ่า
อ่า
แม่งตอนเด็กๆเลยนะ
คุณพูดเป็นบานเรื่องอะไรวะ
เฮ้ยคุณไม่รู้จักผอเฮดาจิไอเฮดาจิมะ
อ๋อโรงเรียนลูกผู้ชาย
เราเลยรู้ว่ายังมันมีสองชื่อมันมีสองชื่อ
โรงเรียนลูกผู้ชาย ผมมาเริ่มต้นจากการที่แม่แอนตี้การ์ตูนมากเขาไม่อยากให้อ่านเขาไม่อยากให้อะไรเพราะ
เออคนละแบบเลยคนละบ้านเลย
เพราะว่าเขาดูแล้วเขาเขาเขาเอาเป็นเขาเป็นอาจารย์แม่ผมอะเขาริบริบหนังสือการ์ตูนนักเรียนประจำแล้วบางเล่มก็เป็นการ์ตูนโป๊บ้างอะไรบ้างเขาก็จะไม่อยากให้ผม
รีบรีบรีบไปให้คุณอ่าน
ริบมาจากนักเรียนเลยแล้วก็ทิ้งเลยอะไรอย่างงี้ผมไม่เคยได้อ่านผมก็ได้แต่อ่านแบบประเภทแบบขายหัวเราะแล้วก็
อ๋อโอเค อืม
เดินมาเอออยากซื้อเล่มนี้แม่ตอนเด็กอ่ะเขาก็ซื้อให้สมมติอ่ะยายบะเล่มที่สี่ไอ้เหี้ยแล้วหนึ่งสองสามเป็นไงกูก็ไม่รู้นึกออกป่ะแล้ว
อืม
ดัด
ห้าหกเจ็ดแปดก็เป็นไงก็ไม่รู้เพราะว่าเราซื้อได้แค่เล่มเดียวผมไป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 รอแม่ที่โต๊ะแม่เขาจะไปไหนไม่รู้ มีหนังสือการ์ตูนที่แม่ริบไว้
เต็มเลย
วางไว้เล่มหนึ่ง ลัคกี้แมนจริงๆน่าจะบอกให้
อ่าลัคกี้แมนตำนานตำนาน
อ่าลัคกี้แมนการ์ตูนในตำนานเลย
อ่ะพี่ก๊อฟ
อ่ะ
พี่ออฟเหรอโอ้โหถ้าจำความได้เนี่ยเริ่มจากพวก Talent Zero อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า The Talent Zero
อ่าอันนั้นคือ
เนี่ย แกวาดไง อาจารย์วัน
เพราะก่อนเพราะส่วนมากจะจะจะดูไง
เออเดี๋ยว tie-in ใช่ไหม
ดูเป็นดูเป็นการ์ตูนใช่ไหม
อ่ะพี่อ้ามอ่ะ
ไฮาชิโคทาโร่
อ่าอาชิโร่
ภาคไหนพี่ภาคไหนอันนี้ผมพอจะบอก
ผมก็ไม่รู้หรอกไปหยิบมาอ่านแบบผมก็ไม่รู้ภาคด้วยเพราะมันไม่ได้
มันมียูโด
มีมัน
เรียงไง
กับคาราเต้
จะมียูโด
โคทาโร่นี่จำแม่นท่าหนึ่งที่มันกระโดดอยู่นะ
เอาเจียวฟาดหน้าครู
เจียวฟาดหน้า อันนั้นนี่แม่งสุดยอดแล้วคิดได้
ใช่ ใช่
นี่นี่
ไงวะ
มันเหี้ยมากมันจะทำมันจะแกล้งเพื่อนหรือมันจะอะไรในอ่างอาบน้ำหรืออะไรมันจะเอากระโดดกระเจียวฟาดหน้าแต่มันสนุกมากเพราะผมรู้สึกว่าโคทาโร่มันเป็นการ์ตูนที่มันมันมันมีความกลมกล่อมอ่ะมันไม่หื่นเกินไปมันไม่เล่นเกินไปแล้วเวลาจริงจังเวลาต่อสู้ภาพสวยมาก
และไอ้คน อ่าอ่า แต่ผมว่าภาค
อืม
ภาพสวยมาก
ยูโดอ่ะเริ่มเริ่มไม่ค่อยเท่าไหร่ละแต่ภาคแรกอ่ะไม่รู้ใครได้อ่านหรือเปล่า
ภาคแรกที่อ่าน
ภาคไอ้ที่มันอยู่ในเขตดีอ่ะ
อ่าลงอ่า
อ่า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 ภาคโรงเรียน
เขตบีคือภาคที่ดีที่สุดของของของโคทาโร่คือ
ภาคโรงเรียนใช่
อืม
แม่งสนุกมากคือแบบ
แต่ผมมาชอบภาคดนตรีด้วยนะภาคกลองภาคอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้
ภาค L ใช่ไหมแต่ภาค L มันโดนมันไม่โดนตัดจบหรอกคือปัญหาของนักการ์ตูนเนี่ยช่วงนี้ผมจะเล่าให้ฟังคือจะติดกับคำว่านักการ์ตูน
อาจารย์เขาเจ็บปะวะ
นักเขียนการ์ตูน
ป่วยเรื้อรังจนไม่สามารถวาดต่อได้เบอร์อ่าผู้เขียนเบอร์เซิร์กที่
อ่า
อืม
เสียชีวิตแล้วอ่ะก็โดนอันนั้นแต่ว่า ถ้าถ้าเป็นอ่านตามเว็บบอร์ดพวกญี่ปุ่นอ่ะจริงๆหลายๆคนแค่ขี้เกียจวาดต่อ
ใช่
เพราะว่าหนึ่งคือได้เงินลิขสิทธิ์จนแบบ
คือกูพอแล้ว
รวยแล้ว
รวยมากแล้วขี้
เออ
กู
ใช้ชีวิต
เกียจทำงานหนัก
พอแล้ว
เถอะ
เพราะฉะนั้นคือถ้าโอดะหรือคนวาดวันพีซตอนเนี้ยวาดวันพีซจบก็คิดว่าไม่น่าจะมีการ์ตูนอะไรออกมาสำหรับแกอีกแล้วเพราะเงินมันเยอะ
อ่า กว่าจะเขียนการ์ตูนได้เรื่องนึงกว่าจะอะไรมันมันเสียสุขภาพมากมันก็คง
มันเหนื่อยใช่
คือมันมันแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเนี่ยต้องบอกแบบนี้
ใช่มันไม่ได้ออกมา
นั่งสูบบุหรี่วาดอยู่อย่างนั้นน่ะใช่ไหมแบบส่วนมากอะ
ใช่
แต่ว่าคนวาดวันพีซได้สิทธิพิเศษอย่างหนึ่งที่คนอื่นไม่ได้คือใน
อืม
สัปดาห์หนึ่งอะ ออกแค่สามตอน
คนอื่นต้องออกสี่ตอน
โอเค เออมันก็จะมีเวลาเจ็ดวันที่เขาไปดีไซน์ว่าอาจจะเหลือเยอะกว่านั้นอะไรเงี้ยที่ที่แบบว่าอ่าถ้าใครตามวันพีซที่แบบจากญี่ปุ่นเลยนะจะจะเห็นว่าเอ้ยทำไมมันสามตอนแล้วมันก็งดอะไรเงี้ยมันเป็นสิทธิที่ทางญี่ปุ่นให้
อืม
ให้ให้
เพราะว่าเขาทำได้ถึงระดับนั้นแล้วไงเขาไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว
เออ
คือเขาเป็นการ์ตูนเสาหลักอ่ะเขาเป็นเสาหลักของของจาก
ตอน เขาก็ขนาดฮันเตอร์อ่ะขนาดฮันเตอร์ยังไม่ได้มันยังไม่ได้โหดเท่าวันพีซฮะมันยังได้หยุดขนาดนั้นนะคิดดูดิ
อ่าอาจารย์เขาใช้แบบ
เออ
เหตุผลทางสุขภาพ
อืม
คือวันพีซเนี่ยครับ เขียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อืม
พี่รู้ไหมว่าตอนนี้วันพีซเนี่ยแค่รายได้จากมังงะอย่างเดียวอะตอนนี้ขายได้ประมาณหกร้อยล้านเล่มทั่วโลก
อืม
ถ้าตีง่ายๆคือได้เล่มละประมาณห้าสิบบาทไม่รวมค่าอนิเมะไม่รวมค่าทำของเล่นที่แม่งมีมาตลอดเออเขาตีคร่าวๆว่าโอดะน่าจะมีรายได้ตอนนี้อยู่ในกระเป๋าเลยประมาณ
merchandise อะไรต่างๆอีก แน่ๆอื้อหือซื้อบอลโลกได้เลยเนี่ย
หนึ่งหมื่น ล้านบาท
โอ้ย ซื้อบอลโลกได้
เดี๋ยววันพีซเดี๋ยวเราไปคุยกันใน part ต่อ
เดี๋ยววันพีซเนี่ยต้องมาคุยกันในสัก episode หนึ่งเพราะว่าอย่าอย่าเพิ่งโกรธนะไม่เคยอ่าน
มันเยอะมาก
ๆโกรธ
สักเล่มเลย
อืม
แปลกปะ
ต้องอ่านต้องอ่านไม่แปลกพี่หลายๆคนไม่เคยอ่านผมไม่รู้พี่ก๊อฟเคยอ่านหรือเปล่า
พี่พี่ก็ไม่ได้อ่านเพราะตอนนั้นอยู่ไม่อยู่
คือผมมีเหตุผล
พวกแก่แก่แล้วไม่จะมาอ่าน
มีเหตุผลอย่างนี้คือหลายๆคนที่ผมเคยไปสัมภาษณ์หรือเคยทำรายการแบบประมาณนี้มาก่อนอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเนื่องจากวันพีซเนี่ยมันมีมานานมากแล้วช่วงนั้นอะวันพีซมันอยู่ในซีคิดแล้ววัน
อืม
อืม
พีซในซีคิดช่วงแรกๆอะลายเส้นเหี้ยมาก
ใช่ใช่ลายเส้นไม่สวยชอบว่า
แล้วก็เป็นตัวเป็นหนึ่งในใน ในเรื่องที่คิดว่าแม่งต้องโดนตัดจบอะแหละเพราะโจรสลัด เดินทางแบบ
ไม่แล้วยุคนั้นน่ะแม่งเทียบกับเรื่องหลายๆเรื่องอะซามูไรพเนจรลายเส้นโคตรสวยอะไรเงี้ยนะ
อ่า
อ่า
นา
อืม
ใช่
รูโตะอะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่โอ้นารูโตะตอนนั้นกำลังแบกเลย
ไม่แล้วแล้วแล้วคือตอนนั้นอะวันพีซกับนารูโตะครับอันนี้บอกเลยว่ามันมาช่วงเดียวกัน
คิงด้วย นารูโตะรู้จัก
นารูโตะของบูมเนี่ยได้รับการประเมินค่ามากกว่าวันพีซของซีคิดผมจำได้ผู้บริหารหรือบกของทางทางเนชั่นบอกว่าเขาได้แบบของที่ดีที่สุดละเขาบอกว่าสักวันเรื่องนี้จะกลายเป็นตำนานชอบคำหนึ่งที่บกเขาพูดคือบอกเขาบอกนี่ไม่ใช่ส้มเน่านี่มันคือลูกพีช
อืม
คุณแค่ไม่เคยกินลูกพีชคุณเลยบอกว่ามันเป็นส้มเน่าโอ้โหแม่งโคตรแบบ
โอ้
แล้วดูเออคือปัจจุบันนี้ก็เป็นตำนานทั้งคู่แหละคนละแบบ
ใช่แล้วบกเขาเลือกของเข้าวันพีซแต่ละเรื่องอะวันพีซคือเป็นอันดับหนึ่ง ความนิยมนี่คือมากที่สุดตลอดกาลของเรื่องหนึ่ง
อื ม
คือทุกทุกคนต้องแบบโหวตวันพีซวันพีซวันพีซอะช่วงนั้นอะยาวไปเลยจนถึงแบบสงครามหนวดขาวเพราะฉะนั้น
เข้าเข้าแกนไลน์ประมาณเล่มเท่าไหร่
โอ้โหจำเล่มไม่ได้เลย
น่าจะสิบ
โอ้พี่ต้องอ่านพี่ห้ามพลาดเลยพี่มัน
คือตอนนี้มันมีเล่มสองแบบพี่เล่มเล่มตอนนี้มันออกมาคือเป็นเล่มใหญ่กว่าอ่ะพี่อ้ำอธิบายเนี่ยมันจะ
ในเม็บในเม็บ
มันเป็นการ์ตูนมันเป็นการ์ตูนที่เขาว่ากันว่านะอันนี้อ้ำก็ฟังคนอื่นแน่นอนอยู่แล้วก็ฟัง
เริ่มแบบ
opinion ของหลายๆคนมาว่าแต่เราก็อ่านเราก็รู้สึกอะว่ามันเป็นการ์ตูนที่เหมือนอาจารย์โอดะเขาคิดพล็อตไว้ตั้งแต่แรกแล้วค่อยๆปล่อยออกมาเงื่อนงำต่างๆตั้งแต่แรกแล้วมันหลายหลายปียี่สิบปีฮะ
ใช่ใช่
คือแบบแล้วมันเพิ่งมาจะมาเฉลยว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดไว้ทั้งหมดหรือเขาปูมาทั้งหมดมันมีที่มาหมดเลยมัน
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
อืม
ผูกโยงกันหมดเลยพี่
ใช่
มันเหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์
โยงกันแบบไม่น่าเชื่อ
เมล็ดพันธุ์ที่เขาวางไว้อะตอนที่สิบสมมุตินะมีผลต่อตอนที่ร้อยแบบไม่น่าเกลียด
ตอนที่พันอย่างเงี้ยยังมีผลอยู่เลย
อะไรเงี้ยคือมันเป็นการที่เขา เขียนกำหนดไว้แล้วว่าเขาต้องการแบบนี้ตั้งแต่แรกมันไม่การ์ตูนเรื่องอื่นๆที่เราอ่านอะไอ้เหี้ยแม่งแถแม่งบิดแม่ง
ใช่ใช่
อ่าไปเรื่อย
เพื่อให้มันเพื่อให้มันเข้าเส้นทางหลัก
อ๋อ ไอ้แบบที่แบบตายตอนนี้แล้วตอนล้าฟื้นอะไรเงี้ย
อะไรอย่างงี้
อะไรเงี้ยเออ
ไอ้เหี้ยอันเนี้ยแค้นมาก
เพื่อที่เขาบิด เพื่อที่เขาบิดเขาเขาจะบิดบิดเพื่อให้มันเข้าสู่เส้นหลักใช่ไหม
อ่า
บางทีมันออกทะเลไปหรือมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเขาจะบิดมาให้เข้ากลางแต่วันพีซเนี่ยไอ้ที่เราคิดว่ามัน
อ่า
นั่งวางไว้หมดแล้ว
จบแล้วเนี่ย แม่งก็คือโค้งกลับมาโค้งกลับมาโค้งกลับมาได้ได้เสมอ
มันจะมาเฉลยทีหลังให้พี่เข้าใจหมดเลยว่าทำไม
เออ แล้วพี่ก็จะตกใจมากว่า
ใช่ใช่
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
เฮ้ยถาม
มัน
ตอนแรก
จริงสิบปีที่แล้วมึงคิดขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
มัน วันพีซอะมีอยู่จริงนะแต่ว่ามันคืออะไรที่คนแบบชอบเล่นมุกกันอะว่าวันพีซแม่งมีอยู่จริงนะแต่ทุกวันเนี้ยมันไม่รู้คืออะไรกัน
เนี่ยก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกเอาเอาเอามาเป็นมีมพี่หนวดขาวตะโกนผีน่ะมันมีอยู่จริง
เออ
เออเอามาล้อเลียนนี่แหละชอบ
เออ เราเรียน
เขาบอกวันพีซมีอยู่จริง
อันที่สองคือตระกูลดีตระกูลดีเนี่ย อ่าลูฟี่อ่ะชื่อจริงชื่อมังกี้ดีลูฟี่แล้วในเรื่องก็จะมีแต่แบบ
มังกี้ดี
อ่ามาเชลดีชีสอะไรเงี้ย
อืม
คือคำว่าดีเนี่ยมันจะอยู่ท้ายชื่อของตัวละครแต่ละตัวใน
ตัว D-Dog เนี่ยพี่ D-Dog เนี่ย
เออตัวดีด็อก
ทุกตัวเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
บางตัวที่
ตัวพี่
ตัวที่
ที่เขากำหนด
ตัวที่เชื่อมโยงกันก็ประเด็นคือตัวไอตัวดีเนี่ยคืออะไร
เจตจำนงแห่งดีคืออะไร
เออเจตจำนงแห่งดีคืออะไรสามเนี่ยสุดท้ายแล้วก็รัฐบาลโลกปกป้อง
ดีไม่ห่างเหินหรือเปล่า
อืม
ประวัติศาสตร์หนึ่งร้อยปีที่หายไปอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยปีที่หายไปเนี่ยคือทำให้แบบประเทศหนึ่งล่มสลายเลยทำให้แบบตัวละครแบบบ้านแตกสาแหรกขาด
อืม อืม
ใช่ไหม
รัฐบาลปกปิดอะไรไว้อยู่
ปกปิดอะไรอยู่
รัฐบาลทำอะไรไว้อยู่ทำไมถึงต้องปกป้องตระกูลมังกรฟ้า
เดี๋ยวกลับไปต้องไปกดในเว็บอ่านสักสิบเล่มก่อน
เออ
ใช่ใช่
สิบเล่มแรกอะพลังมันก็จะสเกลแค่นี้นึกออกปะแล้วพอหลังๆมันก็โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ค่อยๆ up scale ขึ้นไป
มันก็จะเก่งขึ้นแล้วมันก็จะบู๊มันขึ้น
พลังที่ว่านี่คือพลังอะไร
ลูฟี่อ่ะ
พลังของพวกลูฟี่อ่ะพี่
พลังพวกพระเอกพี่
มันจะเก่งขึ้นเรื่อย
ไม่อย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ว่าเพราะพี่บอยไม่มีพื้นฐานของของการ์ตูนเรื่องนี้เลยไงคือการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นการ์ตูนของโลกโจรสลัดซึ่งในโลกโจรสลัดโลกนี้ในการ์ตูนเรื่องในการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันมีพลังผลปีศาจ
ๆอ่าอ่าอ่า
โอเค
เป็นเรื่องปกติอยู่ในการ์ตูน
กับพลังอะไรนะครับ
พลังผลปีศาจ
ผล ผลผลไม้
ผลปีศาจ
อ่าผลไม้
ปีศาจ
อ่าโอเค
ใครได้กินผลไหนไปก็จะมีพลังงาน
ปีศาจ จะมีพลัง
แล้วผลไม้ปีศาจเนี่ยไปเอามาจากไหน
พลังจากผลนั้น
กินมันจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติพี่
มันยังไม่เฉลย
อ๋อเหรอ
มันยังไม่เฉลยเลยทุกวันนี้
ผลไม้ที่กินเข้าไปคนกินเข้าไปจะได้พลังทางนั้นไปเป็นพลัง
อืม
เหมือนกับได้รับได้รับ
เฉพาะ
stand
อะไรอย่างนั้น
อ่าได้รับพลังไป
เออ
แลกกับการที่คุณน่ะจะต้องแพ้น้ำเพราะว่า
คุณจะว่ายน้ำไม่ได้แล้ว
น้ำมาเกลียดเกลียดผลปีศาจเลยเหมือนเทพแห่งน้ำมาสาปแช่งผลปีศาจนี่ใครกินผลปีศาจนี่
สมมติพี่กินไปปุ๊บพี่ลงทะเลพี่จะจม
ว่ายน้ำไม่ได้
จมเลยว่ายน้ำไม่ได้ไม่มีแรง
น้ำเพราะพี่จะไม่มีแรง ก่อนหน้าที่จะเป็นยุคของโจรสลัดอ่ะไอเจ้าแห่งโจรสลัดก็คือโกดีโรเจอร์
อืมก็มีดีอีก
เออมันโดนจับแล้วประหารแล้วก่อนที่มันจะโดนประหารมันพูดคำหนึ่งขึ้นมาคือไอเนี่ยคำประโยคเนี้ยแหละว่าถ้าอยากได้วันพีซอ่ะมันอ่ะ ซ่อนไอเนี่ยไว้สุดขอบโลก
ไปหาเอาเองสิ
วันพีซมีอยู่จริงนะแล้วก็ซ่อนไว้อยู่สุดขอบโลกอะไรอย่างเงี้ย
สมบัติของฉัน อยากได้ก็เอาไปสิ
ใคร
ไปหาเอาเลย ฉันเอาทุกอย่างบนโลกไปไว้ที่นั่นหมดแล้ว
จะเป็นของมีค่าหรือจะเป็นไอ้ผลอันนี้ก็ไม่มีใครรู้
จะเป็นอะไรไม่มีใครรู้มัน
ยังไม่มี
ว่า
ยังไม่รู้ว่า
ใครรู้
มันคือ object มันจริงๆแล้วมันคืออะไร
คืออะไร ใช่
แต่ว่ามันเฉลยมานิดนึงอ่าอันนี้ไปอ่านเอาเองแล้วกันไม่อยาก spoil
อ่า
อ่าโอเคโอเคโอเค
มาก มันมีเฉลยมานิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าวันพีซไม่ใช่แบบพวกพลังมิตรภาพนะ
อ่า
แบบคนชอบทายว่าเออพอเจอวันพีซปุ๊บน่ะพลังมิตรภาพเปล่าวะอะไรเงี้ย
จบอย่างนั้นก็คือให้ให้กล้วยดีกว่า
เห็นว่าวันพีซ
ให้กล้วยดีกว่า กล้วยเถอะกูอ่านมาพันกว่าเล่มพันกว่าตอนเพื่อเพื่อเพื่อนเราจะไม่มีทางแพ้อะไรอย่างเงี้ยครับจบ
อีเพลนี่ควรจบแบบห้าสิบเล่มสี่สิบเล่มอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
ลากยาวได้
โอเค
เอาอันนี้คืออันนี้คือมันนี่กลับมาที่พื้นฐานเมื่อกี้ที่เราถามกันก็คือเรื่องของการ์ตูนที่
อ้าวอืม
เริ่มแรก
เราอ่านเล่มแรก
อ่าเล่มแรก
เอาเอาเอางี้ขอสั้นๆก่อนปิด อี พี นี้นะครับก็คือการ์ตูนในดวงใจแล้วกันให้เลือกกันอย่างน้อยๆสักคนมันยุคไหนก็ได้นะขอเรื่องเดียว
ๆโอ้โห
อ่ะ
ผมก็วันพีซนั่นแหละอ่ะถ้าถ้าตอนนี้นะ
คุณบอลให้วันพีซ
วันพีซถ้าถ้าเรื่องเดียวเลยนะ
เข้าผมเล่มเดียวฟูลเมทัลอาชิมิ
อ่าอันนี้ก็ตำนาน
ท่านอัลคิมิส
แขนกลคนแปรธาตุ
แหม่มันมัน
ของผมก็ต้องเอ่อไมดาบลู
มัน มาเอดะ
อ่าจอมจอมเยบู
อ่าดู
จอมเย
จอมเย
อ๋ออ๋อเกเกจอมเกจอมเก
จอมเกครับจอมเก
นึกว่าจอมเย
อันนี้ก็หนึ่งในตำนานเหมือนกัน
อืม
ของผมเป็นอีกา
อ่า
โอเค
อันนี้คุณกับเขา
ชอบชอบการ์ตูนแบบ
แนวเดียวกัน
แนวแนวตีกัน
เด็กเด็กเด็กเนี่ยขยะสังคม
ผมชอบไอ้นี่มากกว่า
การ์ตูนเด็กขยะสังคมถูกคุณพูดก็ไม่ผิด
ผมชอบ โอนิบาคุมากกว่า
อืม
เออ
อ่าคู่คนลุยเลอะนี่ชื่อไทยของผมนี่
ผู้คนเลยเลอะชอบ
โดเรมอน
แหม ของผมนี่ <laughs> สิบห้าหยกสิบหกหย่อนนะก็จะเป็นการ์ตูนไม่ใช่ทุยของผมยังไงก็ล่าสุรกายครับ
ใช่
อ่าล่าสุดกาย
อ่าอุชิโอโทล่านี่ฮะหอก
ผมก็ชอบ
โอ้ไอ
สมิง
หอกสมิง
ไอไอที่ว่ามันไอไออสูรมันผมตัวใหญ่ผมยาวๆอ่า
หอกสมิง โทล่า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 อุชิโอ
จบยังจบจบไปแล้วนี่
จบแล้วโอ้โหแม่งสุด
แล้วพอพระเอกจับพระเอกจับหอกปุ๊บผมก็จะยาวการ์ตูนในดวงใจที่ดีที่สุดอ่ะผมว่ามันต้องแยกหมวด
ใช่
อ่าใช่ต้องแยก
มันถึงจะมันถึงจะแฟร์
แล้วแล้วมันต้องอธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงรักเรื่อง
หมวดต้องแยกหมวด
เออมันถึงจะแฟร์เพราะว่าถามผมว่าอีกากับสแลมดังผมให้ใครดีกว่ามันก็เลือกยากแต่ว่า
นี้ด้วย เออ
ถูกถูก
เข้าใจปะคือถ้าเราเลือกว่าเราอ่านแล้วติดเราอ่านแล้วแบบคือสแลมดังมันมันเสียดายตรงจุดเดียวคือตรงที่แบบ
จบเร็ว
จบเร็วไปหน่อยเท่านั้นเอง
ทุกวันนี้คือวันหยุดอ่ะผมก็เปิดเพลงแรมดังห้า ห้า โอ พี อ่ะ
อะกึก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 บาโบ
เปิดวนไป เออ
ตะกะบีบาย
มันแม่งไม่ได้ร้องอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นอี
นะ
พี หนึ่งของมังงะคอร์เนอร์นะฮะ
มังงะ นะฮะ
ก็ถ้าชอบหรืออยากให้คุยเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็เช่นเดิมครับก็พิมพ์บอกคอมเมนต์มานะ
คอมเมนต์มาเลย
ได้ครับ
ครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย
ครับ
ครับผม
จะเป็นพระบุญแล้วเจอกันใหม่ครับ
โอเค
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ